สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสเตชนที่รักในพระคริสตเจ้าวันนี้เป็นวันอังคารอาทิตย์ที่5เทศก,กาลมหาพรตจากหนังสือกันดารวิถีนั้นก็จะให้พวกเราได้รำพึงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยของชาวยวที่กำลังเดินมุ่งไปสู่ภูเขาโหมุ่งเป็นทะเลต้นกกเพื่อเเอ แต่ขณะที่อยู่ตามทางประชากรเริ่มหมดความอดทนนี่เห็น,นครับชาวบ้านชาวเมืองของเราเนี่ยต้องดูอดีตเหมือนกันจึงพากันบ่นว่าพระเจ้าและโมเสสว่าทำไมท่านจึงพาพวกเราออกจากแผ่นดินอียิปต์ให้มาตายในถินทุรกันดารแบบนี้เล่าที่นี่ไม่มีทั้งน้ำและอาหารพวกเราเบื่ออาหารจืดชืดเต็มทีแล้วเด็มพีบอกว่าพระเจ้าทรง งูพิษมากัดประชาชนทําให้ชาวอิสราเอลตายเป็นจํานวนมากคนทั้งปวงจึงไปหาโมเสสขอร้องว่าพวกเราทําบาปเพราะบ่นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าและบ่นว่าท่านขอท่านทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ทรงกระจัดงูพิษตอนนี้ออกไปเสียเถิดเขาก็ไปสวดภาวนาขอพระเป็นเจ้านะครับองค์พระเป็นเจ้าตรัสก่โมเสสว่าจงทํางูโลหะติดไว้บนเสา ผู้ที่ถูกงูกัดและมองดูโลหะนั้นจะรอดชีวิตโมเสสจึงทำงูทองสำริดขึ้นติดไว้ที่เสาผู้ที่มองผู้ที่ถูกงูกัดและมองดูงูทองสำริดนั้นก็จะรอดชีวิตพี่น้องเมื่ออ่านถึงตอนนี้พวกเราก็คิดถึงวันฉลองรามนะครับก็จะมีวันเตอร์ทูนไม้ขางเขน แล้วก็จะมีการเทศถึงเรื่องนี้ว่าสมัยก่อนเนี่ยพวกชาวบ้านบนว่าพระเจ้าบนว่าโมเสก็ถูกงูกัดแล้วก็มีการเยียวยารักษาด้วยการทำงูที่เป็นทองสำเร็จขึ้นมาไวช้ชุ้งๆแล้วใครที่ถูกกัดปั๊บมองไปปุ๊บก็ก็จะรักษาให้หายทันทีแต่เราก็ดูนะครับว่าพระคัมภีร์เก่าและพระคัมภีร์ใหม่นั้นมีอะไรที่ เลี้ยวล้อกันอยู่นะครับสมัยก่อนนั้นก็ชาวยิวก็บ่นว่าพระเจ้าบ่นว่าโมศเสสจึงได้มีงูกัดแล้วก็มีการทาเป็นทาเป็นงูทองสำร็จขึ้นมาแล้วก็มองไปความจริงแล้วไม่ใช่ไม่ใช่งูที่รักษาได้หรอกครับเป็นพระพินเจ้าเองที่รักษาชาวยิวสมัยนั้นเพื่อจะได้บอกกับเขาว่าอย่าบ่นเก่งนัก ให้รู้ด้วยว่าใครใครใหญ่กว่าใครและใครเป็นคนที่พาเจ้าออกมาจากดินแดนอียิปต์พรงลงทุนขนาดไหนเพื่อจะให้พวกนั้นออกมามีอารยาขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าแต่พวกนี้เมื่อหมดความอดทนแล้วก็บ่นอย่างนั้นนะพระบินเจ้าไม่ดีทุกเรื่องเลยใน,ในที่สุดเมื่อถูกงูกัดแล้วตอนนี้ก็บอกว่าเออพระบินเจ้านี่เก่งพระบินเจ้ารักษาเราได้ พระคัมภีร์เก่าก็เป็นพระคัมภีร์ที่มุ่งไปสู่พระคัมภีร์ใหม่พระคัมภีร์ใหม่ก็เป็นความบริบูรณ์สําหรับพระคัมภีร์เก่านะครับอย่างที่ได้บอกว่าโมเสสไ,ได้ทำงูทองขึ้นมาในพระคัมภีร์ใหม่ก็บอกว่าบุตรแห่งมนุษย์ก็จะถูกยกขึ้นเพื่อให้ใครที่เป็นคนบาป ถูกบาปกินกัดกินวิญญาณไปแล้วเนี่ยก็ขอให้มองไปที่องค์พระเยซูเจา้าผู้ถูกตรึงกางเขนแล้วก็เชื่อในพระองค์ก็จะมีชีวิตนิรันดรนดังในใน,ในพระวรสารในวันนี้พระองค์ก็พูดถึงเรื่องขององูที่กัดคนสมัยนั้นสมัยพระกัมภีร์เดิมแล้วพระองค์มา ก็จะทำให้เราได้มีชีวิตใหม่เนี่ยมันก็น่าจะทำให้เราได้มั่นใจว่าในชีวิตนี้เรามีความปลอดภัยอย่างแน่นอนถ้าเราเข้าพึ่งพิงร่มกังเขนของขององค์พระเยซูเจ้าซึ่งในช่วงนี้พวกเราก็มีการเดินรูป14ภาคแล้วก็มีการ แต่และภาคนั้นเราก็จะเริ่มต้นด้วยคำว่าข้าแต่พระเยซูข้าพเจ้านมรสก,การสรรเสริญพระองค์ต่อหน้าไม้กางเขนนะครับแล้วก็มีการตอบว่าเพราะพระองค์ได้ทรงไถ่บาปโลกด้วยการเขนศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับที่บอกว่าพระคัมภีร์เก่าก็มีอะไรที่เป็นการเดินข้างหน้าพระคัมภีร์ใหม่ และพระคัมภีร์เก่ากับพระคัมภีร์ใหม่เมื่อรวมกันแล้วก็จะทําให้แผนการของพระบินชาได้สําเร็จสมบูรณ์ทําให้พวกเราได้ภาพทั้งหมดเหมือนกับตัวจิ๊กซอถ้าหากว่าได้จิ๊กซอเพียงทึ่งเดียวก็ไม่ใช่ภาพประวัติศาสตร์ของโลกหรือภาพของพระบิน้าแต่เมื่อได้จิ๊กซอทั้งหมดคือส่วนหนึ่งที่เป็นพระคัมภีร์เก่าและส่วนหนึ่งเป็นพระคัมภีร์ใหม่รวมกันแล้ว ก็จะทำให้มนุษย์ได้เข้าใจว่าแผนการของพระเจ้านั้นแยบยนมีการเริ่มต้นแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรพระองค์จึงอยากจะบอกกับพวกเราว่าผ่านทางไม้กางเขนของพระองค์นั้นพระองค์สามารถช่วยทุกคนใครเขาจะเป็นใครก็ตามนักศือศาสนาใดก็ไม่สำคัญสำคัญคือพระองค์ช่วยเขาได้ถ้าเข้ามาเพิ่งพิง ร่มแหงไม้กังเขนพรรองทรงแบกบาปของพวกเราและในร่างกายของโรรองนั้นพปรองได้แบกบาปในร่างกายของพรรองบนไม้กังเขนก็คือบาปทุกประการอยู่บนนั้นหมดแล้วก็อาศัยบาดแผลที่พรรองต้องได้รับนั้นพวกเราทุกคนก็ได้ รับการรักษาให้หายดังนั้นพี่น้องช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความหมายสำหรับริจชนที่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราเดินทางมากับพระเยซูเจ้ามาเกือบ40วันแล้วและพวกเราก็ควรจะมีเวลาที่จะนั่งอยู่หน้าไม้กางเขนสักห้านาทีแล้วมองดูพระองค์ว่า เหตุหนพระองค์ถึงยอมตายเพื่อเราได้ทั้งๆท,ที่เราไม่น่ารักเลยเหตุนี้เราจะต้องทําอะไรเพื่อจะบรรเทาใจพระองค์สิ่งหนึ่งที่เราทําได้ก็คือเราจะต้องกลับใจเราจะต้องทําการใช้ททษบาปของเราเองของลูกหลานทุกๆคนไม่มีใครหรอกครับที่สมบูรณ์แบบครอบครัวไหนครอบครัวนั้นก็รู้สึกจะมีปัญหาอยู่ขอให้พวกเราขยันที่จะเตือนกัน ให้กลับมาหาพระพินเจา้าซะเพราะพระองค์พร้อมเสมอที่จะให้อภัยทุกวินาทีไม่ใช่นาทีอย่างเดียวทุกวินาทีและคนที่กลับมาหาพระองค์ดำรงชีวิตในหนทางที่ถูกตั้งก็จะมีความชื่นชมยินดีในสวรรค์มีการเลี้ยงในสวรรค์เลยทีเดียวว่าแหมโชคดีที่พวกเรายังมีอีกคนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นในโลกที่อยู่ในหนทางแห่งความรอด ดังนั้นเมื่อเรามองดูไม้กางเขนแล้วก็ขอให้เราได้บอกกับพระเยซูเจ้าว,ว่าเราพร้อมที่จะตรึงตัวเองไว้บนไม้กางเขนเหมือนพรงเพราะนอกจากจะเป็นเครื่องหมายแห่งความรักแล้วที่ไม้บนไม้กางเขนนั้นแหละเราก็ยังได้รับการเชิญจากพระเยซูเจ้าว,ว่าถ้าลูกเก่งจริงขอให้ลูกขึ้นมาตรึงกับเราตรึงตัวเองนั้นหมายความว่า ตรืงเกเลตันหาพยศชั่วความชื่นชอบต่างๆที่ไม่ถูกต้องจะเป็นการกินเหล้าเมาเมายาจะเป็นความไม่ซื่อสัตย์ต่อสามีภรรยาจะเป็นการชิงดีชิงเด่นจะเป็นการขี้โกงอะไรต่างๆในโลกเนี้ขอให้เราตรึงตัวเองแล้วก็พยายามที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในดังนี้การสัญญาของพระเยซูเจา้าที่บอกว่า ท่านจะได้ชีวิตนิรันดรหลังจากความตายก็คือต้องเดินผ่านกังเขนต้องตรึงตัวเองกับไม้กังเขนเหมือนที่พระเยสุจ้าได้ทรงทำกรุณาอย่าเดินไปสวรรค์ทางลัดนะครับพี่น้องจะไม่เจอหรอกพี่น้องจะเจอ,อย่างอื่นมากกว่าที่จะเจอสวรรค์ดังนั้นเมื่อพระคัมภีร์สอนเราในวันนี้เราจึงต้องรจริงจังกับชีวิตจะอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ อายุ 80, ด0 70, 60ไม่สำคัญหรือจะเป็น 30, 50, 50, 20แล้วแต่สำคัญคือว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่ก็คือการการม,มีชีวิตใหม่ดังนั้นก็ขอให้การเดินรูป14ภาคในช่วงนี้ได้มีความเข้มข้นไม่ใช่ที่วัดเท่านั้นแต่ที่บ้านด้วยคือการรู้จักทนทรมาน ความยากลําบากต่างๆที่เราอาจจะเป็นสาเหตุให้แก่กันและกันได้รับความเจ็บปวดหรือบางทีอาจจะต้องอาจากความลําบากในการทำมาหากินก็ขอให้พี่น้องอย่าท้อใจเพราะพระบินเจ้าพร้อมเสมอที่จะรับพี่น้องในวันสุดท้ายของชีวิตขอพระเจ้าเวพร์พี่น้องครับ ข้อรำพรึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยจำเนียมสันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง